สวัสดีจ้าแฟนคลับทุกคนมื้อนี้ยายจาไมก้าพาม่วน จะมาหาเก็บผักในสวน เอาไปออมใส่เขียดด้วยจ้าเด้อ สิได้บ่น้อนี่ตาทองได้จักหน่วย
บ่ได้แล้วพี่น้อง ขอหน่วยเดียวสวัสดีครับ
ได้หน่วยเดียว ได้ได้หยังล่ะได้หน่วยเดียวนั่น
บักบวบ
ได้บักบวบ
เห็นหน่วยเดียว
หน่วยเดียวก็บ่พอแกงดอกมาหาเอาบักแพง ตัวหน่วยนั่นเอาไว้ถ้าไปต้มแจ่วก็ได้ บักแพงสามสี่หน่วย ไปด้วยจานนี่หน่วยดกอยู่หน่วยหนึ่ง หน่วยนี้หน่วยนี้น้อย โอ้ย ไม่หยัง ฝนตกเมื่อวานที่นอเท่านี่ ไหลลงไปเมิดเลยนี่ เออ พุ่นไหลลงไปเมิดเลย เก็บกินไข่ไปพร้อมเลยจ่าเด้อปลอสวน หนึ่งก้อสองก้อสามก้อสี่ก้อ ห้าก้อหกก้อเจ็ดก้อแปดก้อเก้าก้อ สิบก้อสิบเอ็ดก้อสิบสองก้อสิบสามก้อสิบสี่ก้อสิบห้าก้อ โอ้ยมีแต่สิบห้าก้อ มาเด้อมาเอาในใหญ่เด้อ แฟนครับจุผู้ทุกคนเดี๋ยวไปตุ่ม แก่อันนี้ก็
กินไข่
ได้เด้อจ่าเด้อแก่ลูกแก่หยัง ละเท่า แกงเสียปลาดุกจะมา ออมเสียปลาดุก ได้ตัวหนึ่ง
สีเงียง
โอ้งามดีเนาะ
สีเงียงเด้อพี่น้อง
เหลืองเอาหลามเลย เลี้ยงธรรมดาเลยเดี๋ยวนี้บ่ได้ใส่มาให้หัวอาหารได้นี่โอ้ยซ้ำ ซ้ำอันนี้เด้อเนาะเฒ่าเนาะ
ซ้ำหยังล่ะครับ
ซ้ำป้า พื้นบ้านเฮาเนาะ
ครับ
ละเฒ่า โอ้ยแม่นออกหมดเลยที่เฒ่าก็เห็นบ่ได้พอโตได้ตัวเดียวขอหรอ
บ่ออกหมดดอกมันตักงาน
นะ
เอาหัวอาหารมาให้ก็เลยบ่เอาให้ ตักยากที่หยัง
อืมขนาดตักให้ หมอแกงได้นี่ตักบ่ได้พอโตนี่ เออ นานเออพอแล้วให้เฒ่าพอแล้ว
พอแล้ว
อืม
สามตู้ก็พอ
พอแล้วออม เออนี่
ไปพี่น้อง
พอพอได้สามตัวก็พอแล้วออมกิน
ไป มาถือ
โอ้ย ของหน้าข้างเฮือนก็ ตายอยู่เนาะเฒ่าเนาะ หน่วยดกอยู่เด้อพี่น้องเด้อนี่ โอ้ยตาทองเราปลูกบังหน้าไว้ ข้างเฮือน หน่วยดกแห้ง บ่ได้ซื้อได้ขายดอกเด้อจ้ามาเด้อมาเอาในใหญ่เด้อ มีแต่หน่วยใหญ่ๆงามๆจ้าเด้อมีอยู่ หนึ่งสอง สามต้นหน่วยต้นเดียว <laughs> นะเท่าถ้าผมทั้งอันนี้มันเคยหน่วยบ่เท่า
หน่วยหมด
หน่วยเหมือนนาหากมือนี้หากปีนี้หน่วยต้นเดียวเนาะ
หน่วยตัวเดียวไหนรับออกหน่วยสักหลากอยู่
นะ ต้น นี่กำลังจะหน่วยเด้อจ้าเด้อนี่ ไอ้ต้น กลางมาท่านหน่วย หน่วยสองต้น นาวหน่อยนะเท่าต้นกลางอันนี้เด้ต้นต้นนี้เด้บักนาวหยัง
เป็นเขาคือบักนาวแซ่
บักนาวแซงนะ โอ้ นาวแซงเด้อจ้าเด้อนี่
แซ่ตัวหน่วยมันดุ
หน่วยมันไปแซงอยู่นี่
นาวใหญ่
นาวใหญ่เพิ่นนะนี่ ดกดกดก
นาวหลายคือ
น้ำหลายบ่เท่านี่
หลายอยู่
เต้
น้ำ
โอ้ยดกแห้งเฮ้อ เลี้ยงในกระสังแบบนี้ยังกินง่ายเด้อจ้าเด้อนี่ จะเอาง่าย ตาทองสิพานบอกแพงแกงเด้อจ้านี่
เขาผ่านจะได้พี่น้องนี่ นะ
<laughs> ตาทอง
ผ่านบ่เป็นพี่น้องปีนจังซี่
โอ้ตาทองเพิ่นพานบอก <laughs> พานเขาพานลงไตว่าเท่า
กะมันบ่แกนเนาะพี่น้อง
อือ โอ้ย
มื้อนี้มันบ่แกนผ่าน
พานบอกแพงแกงใส่
แกงใส่ปลาดุกและเขียด
ใส่ปลา ใส่ปลาดุกกับเขียดเด้อจ้าเด้อ
แกงออมพี่น้อง
ซอยไว้แล้วนี่ เอาไว้ แล้วก็ไปตำบักพริก เด้อจ้าป้าก็แวะไว้แล้วเขียดก็แวะไว้แล้วเด้อจ้าแกงผสมเลยมื้อนี้ เอามีแต่ตอนไปเลยให้มันแซ่บๆไปเลยนะจ้าเนาะ นี่ตาทองตำบักพริกเด้อจ้า
ให้มันพริกสี
ออมเด้อจ้าอ้อ
สีแหลกๆก็ได้พี่น้อง
อืมตำพริกมาเหลียกใส่
จะจังสิใส่หัวหอม
อืมหอมหอม
โอ้
ออมผสมเลยเด้อจ้าถึงใส่ปลา ถึงใส่เขียดที่หามาปลาก็เอาข้าง เงื่อนที่เลี้ยงไว้เด้อจ้าเด้อ พริกเอาทองเอาพริกลง
พริกกับตะไคร้พี่น้อง
ไปพร้อมกันเลย
ใส่พร้อมกันหมดเลยพี่น้อง
เฮ็ดแซ่บๆได้
จ้า แซ่บเฮ็ดมื้อใดแซ่บมื้อนั้นแหละพี่น้อง คิดว่าได้หมดบัดน่ะ
<laughs> แพงเลยตาทองเราล้างไว้แล้วแล้วก็สิใส่ เด้อจ้า ใส่ใบแพง
มะแขง
ออมเขียด กับปลาผสมกันเด้อจ้ากับปลาดุกเลี้ยง เลี้ยงพื้นบ้านธรรมดาเด้อจ้าเด้อ ตาทอง
จ้างถ้วย
<laughs>
แล้วก็ใส่ของกินพี่น้อง
หม้อ หม้อแกงเฮ็ด
พริกแกงหม้อแกงข้างไว้
ข้างไว้ก่อนเดี๋ยวว่าสิ
แล้วก็มาล้างถ้วยก่อน
คันบ่เฮ็ดก็ไผสิเฮ็ดเท้า ด้วยรวมช่วยแน่ช่วยกันกับลูกกับเมียจั่งซี้แหละเฒ่าเอ้ย
จ้า เดี๋ยวก่อนพี่น้องใส่เติบอยู่
ใส่เขียดก่อนหรือใส่ปลาก่อน
สิใส่เขียดก่อน
ตาทองใส่เขียดก่อนเด้อจ้า ใส่เขียดก่อน
ตัวนี้ป้า
ปลาเด้อจ้าเด้อเออ
ใส่ ออมร่วมมิตร
ออม <laughs> ตาทองออมรวมมิตรตาทองวะ <laughs> ตัวหามาได้หมดเลยจ้าบ่ได้ซื้อดอกตัวนี้ <laughs> เอานี่อันนี้ไปหาเขียดแล้วก็มาเอาขางเฮือนเด้อจ้าเด้อ ออมรวมมิตรตาทองพูดว่าอย่างนี้ เห็นมันแซ่บๆไปเลยเด้อพี่น้องเด้อ
พี่น้องจัก
ใส่น้ำปลาร้าลงไป
จักหน่อยๆ ให้มันหอม หอมกลุ่มเลย นี่อย่าดิ้นมากนะล่ะตอน
คันใส่ปลาทูเค็มแซ่บคือกันได้เฒ่าต้องใส่น้ำปลาร้า
แซ่บเมิด อ้อใส่แต่มันหอมจิ หน่อยนึงเด้อพี่น้อง
เขียดยายบ่ได้พักเด้อจ้ายายมักจังซี่เองเด้อจ้าเด้อ ลงไป
จักหน่อยเด้อพี่น้อง อืม
แซ่บๆไปเลยมาเด้อพี่น้องแฟนคลับอยู่ผู้อยู่คนมาเอาในยายเด้อคนละถ้วยสองถ้วย
พอ
ยายบ่ทันได้ใส่หอมดอกอื่นมาเอาล่ะ <laughs> คันยายเว้าผิดไว้ถือคันยายเว้าผิดว่าถือก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้าเด้อ อืม ไปไปตู่เด้อจ้าเด้อ
คืออีตู อีตูดีพี่น้อง
คือนางรักเด้อจ้าเด้อ อุ้ยออมเป็นตาหน่าแซ่บอุ้ย
หอม
หอมเด้อพี่น้องเด้อเอาอันนี้มาเจ้า
ใส่นะ ใส่นางหลักลงไปหอมกลุ่มเลยพี่น้อง
เอาข้าวคั่วมา
เดี๋ยวก่อนเด้อพี่น้อง
ซีมึงเด้อ ซีมก่อนมึงเด้อพี่น้องเด้อ
ปาด
<laughs> ยายทองสิซีม เฮ็ดครัวทุกอย่างยายทองนี่
แซ่บอีหลีตัวล่ะ
เต้ แซ่บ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 เอาข้าวคั่วขาดข้าวคั่วสิเท้า
เดี๋ยวล่ะ เดี๋ยวล่ะพี่น้องใส่ข้าวคั่วกันนี่พี่น้อง
เออ
คั่วเด้อพี่น้อง
ไปเออ มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเอาเอา
บัดนี้ บัดนี้หอมกลุ่มเลยพี่น้อง
ตักตักขึ้นเถอะเจ้าเบิ่งมา มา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 เด้อพี่น้องมาเอาเด้อพี่น้องคนละถ้วยสองถ้วยมาเด้อแฟนคลับสุผู้สุคน ต้องอยู่ในเมืองนอกเมืองนาอยู่กรุงเทพกรุงไทยอยู่
เดี๋ยวคนก่อนเด้อพี่น้อง
แถวบ้าน
แน่เด้อพี่น้องบัดนี้
ก็มาเอา
ปาดเดี๋ยว
เออ ปาดปาดปาดเป็นตาแสบแต่เนาะ
หอมกลุ่มเลยพี่น้อง
หอมกลุ่มทีบเลย
ใส่ข้าวคั่วลงไปแต่หอมแห้ง
ไปบ้านนี้หมอนี่ก็แจก ลูกเจยแจกไป หมด พี่หมดน้องสุผู้สุคนแฟนคลับมาเด้อมาเอาเด้อ
อ่ะแล้วล่ะพี่น้องบัดนี้
แล้วล่ะบัดนี้ แต่ยายจะบ่ได้กินอ่างดอกเด้อจ้าเด้อ อืมคลิปเขาแรง แกง
แกงกินแรง
แกง กินแรงเด้อจ้าเด้อ อืม โป้งมาแล้วบัดนี้ เด้อตักแบงไว้มือทุกคนเลยเด้อจ้ายายไม่ได้กินอ่างดอกเด้อจ้าเด้อนี่ ตัวนี้ของลูกเจ้ย ของน้องสาว ของ ลูกหยังของหลาน ก็บัวจะเอาไปส่งเด้อจ้าหลานก็บัวกักตัว อันนี้บ่ได้เป็นโควิดดอกเด้อจ้าแต่เป็นหยังเขาว่าหึเถา <laughs> บ่ได้เป็นโควิดดอกเด้อจ้าเป็นกลุ่มเสี่ยง หมู่เขาติดแล้วก็เลยไปกักโตเด้อจ้าเด้อ นี่ ยายจะเอาไปส่งบัดนี้ ให้ตาทองไม่เอาไปส่งคุณทุก กำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ที่ให้ยายด้วยดีเสมอมา ถ้ายายผิดพลาดประการใดยายขออภัยด้วยจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
รักนะทุกคน
ตามคลิป
บาย
ต่อไปด้วยพี่น้อง
ไปบัดนี้เอาไปแจกหมู่เขาเลยเลยเอาถุงหิวมาใส่เท้า